การตั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขึ้นมาเป็นนายกนั้นก็เป็นหลักการและกระบวนการที่ถูกต้องไม่ได้ผิดอะไรหลายคนก็ยังเชื่อว่าพลเอกประวิตรคงจะยุบสภาหรือไม่ก็คงจะปรับครม.ทันทีเลยเท่ากับว่าเป็นการตบหน้าพลเอกประยุทธ์น้องรักที่พ้นจากตำแหน่งยังไม่ทันไรพลเอกประวิตรในขณะนี้เนี่ยกำลังถือเผือกร้อนอยู่ในมือถ้าสมมุติว่ามีการชี้ว่าพลเอกประยุทธ์ไปต่อไม่ได้ก็ยังมีคนที่ใกล้ชิดพลเอกประวิตรสามารถที่จะดำเนินการแก้กฎหมายให้คนที่อยู่นอกรายชื่อสามารถเป็นนายกได้ฟังดูก็เป็นเกมการเมืองที่ผมไม่อยากให้ทำครับ ท่านผู้ชมคงรู้ข่าวแล้วใช่ไหมว่าศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติชี้ออกมาด้วยคะแนนเสียง5-4 ที่บอกว่าท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องหยุดการปฏิบัติหน้าที่ในระหว่างที่ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาคำร้องว่าวาระของการครองตำแหน่งท่านนายกนั้นครบรอบ8ปีแล้วหรือยังในวันที่23 สิงหาคมนี้หรือว่ายังไม่ครบยังสามารถเป็นนายกต่อไปได้อีกสรุปง่ายๆก็คือนัยยะของเหตุการณ์ก็คือว่าตอนนี้พักรบก่อนนะขอเวลาศาลรัฐธรรมนูญประมาณไม่เกิน1เดือนผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะที่จะพิจารณาเพื่อชี้ชัดลงไปเลยว่านายกรัฐมนตรีจะอยู่ต่อได้อีก8ปีหรือไม่ที่ผมสนใจคือนัยยะ5-4 ก็คือว่า4กับ4แล้วก็มี1เสียงเข้ามาเข้าข้างกลุ่มคนที่บอกว่าต้องหยุดทำงานก่อนเป็นเวลาพักหนึ่งจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะชี้ทุกคนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันไปหลายด้านผมมีข้อคิดของผมหลายๆประการซึ่งผมอยากจะฝากเอาไว้ให้ท่านผู้ชมลองเอาไปคิดต่อการตั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขึ้นมาเป็นนายกนั้นก็เป็นหลักการตามช่องทางและระเบียบและกระบวนการที่ถูกต้องไม่ได้ผิดอะไรซึ่งสำหรับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้นการขึ้นมาเป็นนายกครั้งนี้ก็เรียกว่าขึ้นมาตามระบบละคือถ้าหากมีการล้มล้างพลเอกประยุทธ์ในสภาด้วยการยกคะแนนเสียงไม่วางใจพลเอกประยุทธ์นั้นก็จะทำให้พลเอกประวิตรนั้นเสียชื่อมากในฐานะที่เป็นคนที่แอบแทงข้างหลังน้องเล็กของตัวเองคือน้องตู่ซึ่งพลเอกประวิตรก็ไม่ทำเช่นนั้นรักษาภาพพจน์ของความเป็นพี่ที่ต้องดูแลน้องมาตลอดจนกระทั่งมาถึงคราวนี้พลเอกประวิตรก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้รักษาการนายกรัฐมนตรีอำนาจพลเอกประวิตรมีหมดการรักษาการนั้นมีอำนาจทุกอย่างเปรียบเสมือนกันเป็นนายกก็คือว่าสามารถจะยุบสภาก็ได้ปรับครม.ก็ได้หรือว่าสั่งการอะไรก็ได้ในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีหลายคนก็ยังเชื่อว่าพลเอกประวิตรโดยเฉพาะยิ่งสายพลเอกประวิตรนั้นที่เชียร์พลเอกประวิตรก็บอกว่าพลเอกประวิตรคงจะยุบสภาหรือไม่ก็คงจะปรับครม.ทันทีเลยแต่ผมคิดว่าโดยมารยาทแล้วพลเอกประวิตรขึ้นมาได้เพราะอุบัติเหตุทางการเมืองคนรอบข้างพลเอกประวิตรก็อยากให้ปรับครม.แต่การทำเช่นนี้เนี่ยไม่ได้เป็นผลดีต่อพลเอกประวิตรเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะว่าการทำเช่นนี้เนี่ยเท่ากับว่าเป็นการตบหน้าพลเอกประยุทธ์น้องรักที่พ้นจากตำแหน่งยังไม่ทันไร ก็ปรับครม.ทันทีเลยซึ่งทั้งที่เรื่องนี้เนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วว่าเวลาไม่เกิน30วันคงไม่เกินสิ้นเดือนกันยายนคงจะชี้ออกมาแล้วว่าอยู่ต่อได้หรืออยู่ต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่พลเอกประวิตรจะไม่ทำอะไรเลยแต่ว่าทำงานในฐานะนายกรัฐมนตรีเพื่อแก้ไขปัญหาประเทศชาตินั้นกลับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆนะแม้กระทั่งการเข้าไปนั่งในห้องทำงานนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรก็ปฏิเสธเพราะว่าตัวเองรู้ดีว่าวันนี้ถึงจะมีอำนาจแต่มีข้อจำกัดในเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพลเอกประยุทธ์ที่สายตาคนทั้งประเทศจับตาดูอยู่ด้วยเหตุนี้ผมยังเชื่อว่าโอกาสที่ยังไม่ปรับครม.นั้นยังมีสูงเพียงแต่ว่าท่านผู้ชมครับพลเอกประวิตรจะใช้เวลาประมาณ1เดือนที่มีอยู่นี้ทำงานแล้วท่านจะแสดงความตั้งใจในการแก้ปัญหานิสัยใจคอพลเอกประวิตรนั้นเป็นคนที่เด็ดขาดไม่เหมือนพลเอกประยุทธ์ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นพลเอกประวิตรจะไม่ตั้งกรรมการแต่จะสั่งการเลยการสั่งการนั้นขึ้นอยู่กับคนที่อยู่แวดล้อมพลเอกประวิตรจะแนะนำพลเอกประวิตรยังไงบ้างด้วยเหตุนี้สิ่งที่เป็นอันตรายที่สุดก็คือว่าพลเอกประวิตรต้องระวังคนที่อยู่และคอยให้คำปรึกษาพลเอกประวิตรสำหรับผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าอายุพลเอกประวิตรวันนี้ได้มาเป็นรักษาการนายกเป็นผู้บัญชาการทหารบกแล้วเนี่ยถือว่าถึงจุดสุดท้ายแล้วของชีวิตผมคิดว่าระยะเวลา1เดือนที่มาเนี่ยพลเอกประวิตรไม่ต้องไปสนใจเลยก็จะปรับครม.หรือไม่ปรับครม.ผมยังสนใจว่าวันอังคารหน้านี้ที่จะถึงเนี่ยการประชุมครม.ถึงกับมีคนแนะนำเลยว่าให้หาทางที่จะผลักดันพลเอกประยุทธ์นั่งเป็นประธานในการประชุมครม.ต่อเหมือนเดิมซึ่งคนแนะนำนี้คือคนบ้าเพราะพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายกแล้วถูกพักราชการให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วเขาก็ตั้งพลเอกประวิตรขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่แทนก็ต้องเป็นพลเอกประวิตรนั่งหัวโต๊ะสิจะยังดุนดันหลังให้พลเอกประยุทธ์มานั่งหัวโต๊ะแล้วผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์ก็ไม่เอาด้วยที่สำคัญคือถ้าพลเอกประวิตรนั่งอยู่แล้วเนี่ยหัวโต๊ะแล้วพลเอกประยุทธ์จะมาประชุมด้วยหรือเปล่าในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมันอีหลังอีเหลือมากเลยนะท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เพราะว่าพลเอกประวิตรในขณะนี้เนี่ยกำลังถือเผือกร้อนอยู่ในมือวางตัวลำบากมากถ้าวางตัวไม่ดีจะทำให้ภาพพจน์พลเอกประวิตรเปลี่ยนไปในสายตาของคนจำนวนไม่น้อยที่เคยดูถูกเหยียดหยามพลเอกประวิตรและคนรอบข้างเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับการแก้ปัญหาอย่างไรของพลเอกประวิตรจากนี้ไปต้องระมัดระวังตัวอย่างสูงเพราะวันนี้ไม่ใช่รองนายกรัฐมนตรีแล้วที่ไม่มีอำนาจเพราะเป็นรองนายกรัฐมนตรีลอยๆตอนนี้เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีซึ่งมีอำนาจเปรียบเสมือนนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งชี้เป็นชี้ตายสั่งการได้หมดเพราะฉะนั้นแล้วข้อมูลข่าวสารที่เข้ามาหาพลเอกประวิตรหรือมีคนป้อนข้อมูลบางอย่างใส่สมองต้องระวังอาจจะไม่ใช่ข่าวที่ถูกต้องและไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องท่านผู้ชมครับในขณะนี้คนที่อยู่รอบตัวพลเอกประวิตรกำลังคิดว่าพลเอกประยุทธ์นั้นคงไปแน่นอนละเพราะดูคะแนนเสียง 5-4 ถือว่าชนะแล้วในการที่ให้พลเอกประยุทธ์หยุดซึ่งผมสำหรับผมแล้วถือว่าต้อง ให้พลเอกประยุทธ์หยุดไม่ให้ไม่หยุดไม่ได้ เพราะถ้ามีการพิจารณาเสร็จเรียบร้อยแล้วบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยยังสามารถทำงานต่อได้แต่ถ้าการชี้ขาดในที่สุดแล้วว่าพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถจะอยู่ต่อได้เพราะครบ8ปีแล้วเนี่ยคนที่อนุญาตให้พลเอกประยุทธ์ทำงานต่อเนี่ยก็จะเสียเป็นถึงตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะรับผิดชอบได้ยังไงมันทางออกที่ดีที่สุดก็คือว่าต้องให้หยุดซึ่งก็เป็นหลายๆกรณีคล้ายๆกันในอดีตที่ศาลรัฐธรรมนูญชี้ให้สสรัฐมนตรีบางคนให้หยุดทำงานทีนี้คำถามคือว่าถ้าสมมุติว่ามีการชี้ว่าพลเอกประยุทธ์ไปต่อไม่ได้กระบวนการที่ผมเข้าใจนะฮะก็คือว่าสภาก็ต้องมาวิ่งเต้นแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีซึ่งมีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อซึ่งหลักๆก็มีอยู่3คนแน่นอนที่สุดนะฮะอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคงไม่เอาด้วยชัยเกษมนิติสิริของพรรคเพื่อไทยก็คงจะไม่เอาก็เหลือแค่อนุทินชาญวีรกุลก็ยังมีคนที่ใกล้ชิดพลเอกประวิตรบอกว่าถึงแม้พลเอกประวิตรจะไม่ได้อยู่ในบัญชีรายชื่อแต่ก็สามารถที่จะดำเนินการเพื่อให้สวซึ่งทหารคุมอยู่และพรรคเพื่อไทยตลอดจนพรรคพลังประชารัฐพร้อมที่จะเสนอกฎหมายเพื่อแก้กฎหมายให้คนที่อยู่นอกรายชื่อคนนอกสามารถเป็นนายกได้ฟังดูก็เป็นเกมการเมืองที่ถ้าจะผลักดันที่จะทำก็ทำได้แต่ผมไม่อยากให้ทำครับใครที่เห็นพลเอกประวิตรเป็นคนดีแล้วก็รักพลเอกประวิตรอายุท่านมากแล้วอย่าให้ท่านตกหลุมพรางกับดักอันนี้ไปผมนี่อยากให้ท่านเนี่ยลาออกจากการเมืองในอนาคตด้วยความสง่าผ่าเผยไม่ใช่มีออกไปแล้วคนนินทาหมาดูถูกว่าตัวเองอยากเป็นนายกใจแทบขาดถึงสั่งให้พรรคพวกไปแก้กฎหมายพลเอกประวิตรต้องใช้เวลา30วันอันนี้ถ้ามีถึง30วันทำงานให้เต็มที่ปัญหาข้างค้างอะไรที่ไม่สามารถตัดสินใจได้หรือปัญหาข้างค้างอะไรที่พลเอกประยุทธ์ตั้งคณะกรรมการออกมาเรียกเรื่องกลับมาแล้วฟังข้อมูลให้ครบถ้วนแล้วก็ใช้วิจารณญาณตัวเองพิจารณาประโยชน์ของประชาชนแล้วก็สั่งการไปเลยนี่คือความสง่างามที่ผมอยากเห็นพลเอกประวิตรทำและผมอยากจะฝากไปยังคนที่ใกล้ชิดพลเอกประวิตรเป็นทั้งกุนซือเป็นทั้งคนโน้นคนนี้ที่ล้อมรอบตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณแหม่มนฤมลที่อยู่ติดตัวพลเอกประวิตรผมอยากให้ฟังเรื่องนี้ดีๆแล้วชี้แจงให้พลเอกประวิตรท่านเข้าใจว่างานที่ค้างอยู่เนี่ยไม่เยอะเลย30วันทำได้แค่ไหนทำไปเลยให้เต็มที่โดยไม่มีอคติยึดถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นตัวตั้งแล้วตัดสินใจไปตามลักษณะนิสัยที่เป็นคนที่กล้าตัดสินใจและเด็ดขาดกว่าพลเอกประยุทธ์เยอะแล้วเมื่อถึงเวลาแล้วค่อยดูว่าศาลรัฐธรรมนูญเขาว่ายังไงแต่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ารักษาการต่อไป สามารถที่จะอยู่ต่อได้เกมก็กลับไปเหมือนเดิมไม่มีอะไรเสียหายกลับดีซะอีกเพราะพลเอกประวิตรได้สะท้อนแสดงออกถึงการทำงานที่ไม่เคยมีใครคิดว่าพลเอกประวิตรทำงานเป็นตรงนี้แหละครับที่ผมอยากเห็นแต่ถ้าบอกว่าอยู่ไม่ได้พลเอกประวิตรก็ต้องยึดถือกระบวนการทางสภาขั้นตอนของการเลือกนายกรัฐมนตรีคนต่อไป เพราะมันมีกติกาอยู่เรียบร้อยแล้วพลเอกประวิตรครับต้องสั่งห้ามไอ้คนใกล้ชิดบอกให้มึงอย่าทำมึงอย่าไปเที่ยววิ่งเพื่อตั้งแก้กฎหมายให้กูขึ้นมาเป็นนายกกูอายเขาผมไม่อยากให้พลเอกประวิตรซึ่งขณะนี้แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องตัดสินใจยากมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมไม่ต้องการให้มีการแสดงออกว่าจะมีการสืบทอดอำนาจต่อไปปล่อยให้กระบวนการทางรัฐสภาดำเนินการไปตามกระบวนการของมันถ้ามันจะออกมายังไงก็รับไปตรงนั้นแต่อย่าไปเปลี่ยนกระบวนการเพื่อให้ตัวท่านเข้ามาได้เป็นนายกหลังจากที่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญชี้ออกมาแล้วว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อไม่ได้ตรงนี้ที่ผมเรียกว่าความสง่าผ่าเผยทุกอย่างพลเอกประวิตรครับมันเป็นเรื่องสมมุติหมดท่านอายุมากกว่าผม2ปีท่าน77แล้วอีกไม่นานท่านก็คงจะต้องลงจากตำแหน่งผมอยากให้ท่านลงมาด้วยความสง่าผ่าเผยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสภาจะเลือกนายอนุทินชาญวีรกุลขึ้นมาทั้งหมดนี้ก็อยู่ได้ไม่เกินต้นปีหน้าต้องยุบสภาพลเอกประวิตรก็สามารถจะพูดคุย อนุทินได้ว่าถ้ามีการปรับครม.ท่านอยากให้ใครมานั่งตำแหน่งนี้โดยเฉพาะยิ่งตำแหน่งที่พลเอกประวิตรต้องการมากที่สุดคือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านผู้ชมครับพลเอกประวิตรครับและคนใกล้ชิดพลเอกประวิตรครับทั้งหมดนี้คือความสง่าผ่าเผยที่ผมอยากเห็นอดีตทหารเก่าอย่างเช่นพลเอกประวิตรและนักการเมืองที่มากบารมีขอให้การสิ้นสุดการเดินทางในฐานะนักการเมืองยังคงรักษาความสง่าผ่าเผยได้จะเป็นเครดิตติดตัวตลอดไปจะทำให้คนไม่น้อยที่เคยดูถูกดูแคลนพลเอกประวิตรจะต้องปรับทัศนคติและมุมมองต่อพลเอกประวิตรใหม่ได้ท่านผู้ชมครับไม่ได้จบเพียงแค่นี้ผมมีมิติสุดท้ายอีกมิติหนึ่งที่ผมจะโยนขึ้นไปแล้วให้ท่านผู้ชมคิดกันจริงหรือไม่จริงผมไม่รู้แต่ผมเป็นคนที่ไม่ปฏิเสธทฤษฎีสมรู้ร่วมคิดภาษาอังกฤษเขาเรียก conspiracy law ท่านผู้ชมลองดูตัวเลข 4-4 แล้วมีคนหนึ่งยืนข้างอีกคนหนึ่ง5ก็คือชนะด้วย1เสียงคำถามผมมีอย่างนี้ฮะเป็นไปได้ไหมว่าถ้าหากศาลรัฐธรรมนูญชี้มาว่าพลเอกประยุทธ์สามารถเป็นนายกต่อได้แต่เป็นต่อได้ไม่เกิน2ปีผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยจะไม่ก่อให้เกิดความวุ่นวายมากมายนักเพราะว่าได้มีการชี้มาแล้ว 5-4 ว่าให้พลเอกประยุทธ์หยุดการทำงานถ้าชี้ต่อ 5-4 เช่นกันแต่ว่าให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อได้แต่ไม่เกิน2ปีเพราะวาระการอยู่ต่อนั้นมันมีอยู่2แนวทางแนวทางหนึ่งพิจารณาว่าอยู่ได้ไม่เกิน2ปีอีกแนวทางนึงคืออยู่ได้ถึง 2570 ซึ่งไอ้ตัวอยู่ได้ต่อถึง 2570 นั้นผมว่าไม่เกิดขึ้นเพราะว่าประชาชนจะลุกฮือกันทั่วประเทศแต่ถ้าอยู่ต่อได้2ปีประชาชนก็จะเห็นว่าโอ้ยโดนสั่งพักไม่ทำงานมา1เดือนแล้วเอ้า2ปีไม่เป็นไรเพราะไหนๆเดือนปีหน้าก็ต้องยุบสภาละเป็นไปได้ไหมท่านผู้ชมครับสำหรับประเทศไทยแล้วครับท่านผู้ชมแม่งเป็นไปได้ทุกอย่างท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปปฏิเสธทฤษฎีผมหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศไทยประเทศไทยอ่อนเปลี้ยเพราะข้าราชการไม่ทำหน้าที่เกียจคร้านและฟุ่มเฟือยนักการเมืองไม่สนใจประชาชนจริง รองนายกรัฐมนตรีบางคนทำตัวเป็นศรีธนญชัยทางกฎหมายประชาชนคนไทยถูกฝรั่งล้างสมองด้วยสื่อสารพัดให้คิดล้มล้างสถาบันนักวิชาการรับจ้างแบบสิ้นคิดท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าทฤษฎีของผมอันสุดท้ายเนี่ยมันเกิดขึ้นแสดงว่ามีการตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่าเอางี้แล้วกัน 5-4 ก่อนนะเพื่อให้หยุดการทำงานแล้วค่อยมา work กันอีกทีนึงขอแค่2ปีพออย่างน้อยให้ผ่านพ้นเอเปกท่านผู้ชมครับมันก็ย่อมเป็นไปได้เช่นกันเพราะคะแนนมัน 5-4 จริงๆมันไม่ใช่ 5-3 เหมือนอย่างที่ผมพูดหรือ 6-3 ทั้งหมดมี 9 คน